อุ้ยอะไรอ่ะ
จะสนุกขึ้นมันได้ยินเสียงไงเผื่อแบบแอบกระซิบเฮ้ยลุมพี่แบดลุมพี่แบดเฮ้ยไปรับได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเหนียวเกิน
สิบเอ็ดแต้มเป็นฝั่งนะ
พร้อม แตะไม้ก่อน
เฮ้ยเราได้ห้าศูนย์แล้วเว้ยไม่ต้องกลัว
อ้าวเสีย อ่าฝั่งนู้นไปเสิร์ฟ
ห้าศูนย์ครึ่งก็ได้
มา ห้าศูนย์
เบอร์
วีลแชร์เล่นแบบวีลแชร์นะเส้นนี้นะ
เส้นเส้นเส้นวีแชร์
โอเคโอเค
ไอ้นี่ เอ้ยอย่าเข้าอย่าเข้า
เยี่ยหนึ่งห้าผมขอพี่กันมานะ
ว้าวโอ้ยติดเดิน
ทาง
อะไรวะเนี่ย
เยี่ยมเฮ้ยไม่รู้จะแตะอะไรกันเลยสอง ไป โอ้โห หก
เฮ้ยระวังหลังนะ
ไปก่อน
เฮ้ย ไป
สามหกเยี่ยม
เด
เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยปล่อยปล่อย เฮ้ยโอ้โห
เท่าไหร่
เจ็ดสาม เยี่ยม
เออ
โอ้โห
ระวังนะ
แปด เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยออกเลย
โอ้ตีออกไปเอง
เก้าสาม
เก้าสาม ดี เฮ้ย
เฮ้ยไม่นิดนิดเดียว
ได้ได้ได้
สี่เก้า
ออก
ไม่
รอดไป ห้าเก้า
เฮ้ยโอ้ย
หก โอ้โหโทษโทษโทษ
ศูนย์หกระวังหลัง
เจ็ดศูนย์
เฮ้ย
โอ้โหนิดเดียว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนข้าง
เจ็ด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ดี เฮ้ย
ไป เฮ้ย
นิดเดียว
เฮ้ย
สิบสาม สวยสวยพี่กันแปดสาม
เฮ้ย
เก้า
ว้าย
โห ลืมทุกทีสี่เก้า
เฮ้ย
ออกสั้นสั้นสั้น
โอ้ย โดดโดด
เฮ้ยพี่กันเถอะ ไปไปไปศูนย์สี่ ทันแล้วทันแล้ว เยี่ยม สวย
เฮ้ย
ไอเราก็พะวงนังเนาะ
ไม่กล้าเลยเพราะ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงวะ ออก
ไม่ หนึ่งห้า
เอา
รีบเข้า
นิดเดียวนิดเดียว หนึ่งห้า ออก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 
เฮ้ย
เอาไว้
เฮ้ย
สองห้า
เอาดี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 ไป ไปเอาได้ได้
เฮ้ยอีกสองแต้ม
ไม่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  ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่
ไปดิ เฮ้ย อย่าไอ้โดน
เฮ้ ย หกสาม เฮ้ย
โห เจ็ดสาม ไปไปไป ไปไป
ดัน เด
สวย
สู้ โอ้ยโทษ
เยี่ยม
เฮ้ย
เดี๋ยวแปดสี่
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้ ห้าแปด เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโทษจ้า
เฮ้ยไป
โทษนิดโทษนิด เอา
แปดหกแปด ไป
สวย นี่นะนี่นะ
กลางคอร์ดเกินอีกโทษ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกันเจ็ดแปด สวย
เฮ้ย
เจ็ดเก้าเจ็ด อ๋อ
อุ้ยออก
แปดเก้า สวย นิดเดียว ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ย
อุดไว้ก่อน
เฮ้ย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 
ยี่สิบแปด เฮ้ย
เฮ้ย
เยี่ยม
เฮ้ย
ไป ไป
ไป
ไป ไป
เฮ้ย
โทษดี เฮ้ย ยี่สิบเอ็ดสิบแปด แม่ thank you thank you.